สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ สระอึ สระอึ ออกเสียงว่า อึ ดูแบบฝึกภาษาไทยเบื้องต้นเล่มที่สามนะคะ ทบทวนหน้าที่ห้าสิบแปด สระอึ มาดูซิว่าคุณครูจะพาเด็กๆไปประสมกับพยัญชนะตัวใด ฝึกอ่านพร้อมกันนะคะก่อนไปทำงาน อ อึ อึ อ่านว่า อึ จอ อึ จึ อ่านว่า จึ ดอ อึ ดึ อ่านว่า ดึ ตอ อึ ตึ อ่านว่า ตึ บอ อึ บึ อ่านว่า บึ ปอ อึ ปึ อ่านว่า ปึ ผอ อึ ผึ อ่านว่า ผึ สอ อึ สึ อ่านว่า สึ ยอ อึ ยึ อ่านว่า ยึ นอ อึ นึ อ่านว่า นึ ถอ อึ ถึ อ่านว่า ถึ ขอ อึ ขึ อ่านว่า ขึ หอ อึ หึ อ่านว่า หึ มอ อึ มึ อ่านว่า มึ ต่อไปเดี๋ยวเด็กๆมาลองฝึกอ่านประสมคำสระอึที่มีตัวดอเด็กสะกด กอไก่สะกด และงองูสะกดนะคะวันนี้ฝึกอ่านสะกดคำตามเลยค่ะ อ อึ ดอ อึด อ่านว่า อึด ยออึดอยึด อ่านว่ายึด ลออึกอลึก อ่านว่าลึก สออึกอสึก อ่านว่าสึก นออึกอนึก อ่านว่านึก ฝออึกอฝึก อ่านว่าฝึก ดออึงอดึง อ่านว่าดึง ถออึงอถึง อ่านว่าถึง บออึงอบึง อ่านว่าบึง มออึงอมึง อ่านว่ามึง ขออึงอขึง อ่านว่าขึง ปออึงอปึง อ่านว่าปึง ต่อไปฝึกอ่านคำที่มีสระอึนะคะ สะอึก น้ำลึก รู้สึก ฝึกหัด จัดตึก ระลึก ข้าศึก ดูคึก ตอนดึก นั่งนึก คิดถึง ข้างบึง ดังปึง ดื้อดึง ขึงขัง งานเด็กๆวันนี้ในหน้าที่ ห้าสิบแปด นี้นะคะ สระอึ เด็กๆช่วยคุณครูเติมสระอึและฝึกอ่านซ้ำทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้หมดคาบเรียนแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวน ส่วนเด็กๆคนไหนที่เขียนแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆลองฝึกอ่านตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ